เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อ่าอาชีพอาชีพอาชีพ
อุ้ยขอบคุณครับ
ไปไปไป
ดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
อันนี้ไปต่อยมาเหรอครับ
ไม่ใช่ครับนู้นฝั่งนู้นครับ
อ๋อฝั่งนู้น
ผมรอรับรถ
อ๋อรอรถโอ้
อันนี้ได้ไง
feel เดียวกันเลยนี่หว่าแล้วแล้วไม่ไม่รู้เวลาด้วยใช่ไหมครับ
เห็นเขาบอกสองทุ่มครับแต่
ไม่หมายถึงนายกอะไม่รู้เวลาใช่ไหม
เหมือน
ว่าใช่ละ
เข้าเข้าเช็คอยู่หรือเปล่าครับเช็คว่าอะไรหลุด
เช็คอ๋อเช็คศูนย์เหรอ หรือเขาปิดติดป้ายทะเบียนให้อยู่ป่ะผมว่า
เออเซลล์กำลังแต่งอยู่รอก่อน
โอเค
เดี๋ยวพี่ซอสักพักนายกบอกหลังรีเดี๋ยวมา
นัดสองทุ่มรับอีกทีน่าน่าจะห้าทุ่มอ่ะ
หลังรีอ่ะน่าจะหลังรีพี่
เห็นมันบอกมีคันหนึ่งบั๊กอ่ะ Audi อาร์ แปด อ่ะ
ฮะ
ความเร็วมันบั๊ก
วิ่งแปดร้อย
วิ่งไม่ออกกดเดินหน้ามันถอยหลัง จะรับเลยเปล่าซอ
ไว้ก่อนดีกว่าพี่
ไว้ก่อนนะไว้ก่อนนะ
ไว้ก่อน
เข้าสู่ถ่วงล้อก่อนนะ
เออ
จูนสู่ถอยหลังเลย
เอาเอาเอาให้มันโอเคก่อน
ขายไหมครับคุณรีซอร์
ว่าไงนะครับคุณณรงค์
ขายไหมขายไหม
รถเหรอครับ
ฮะ
ผมว่าต้องขายสองคัน
รถรถเหรอครับ
สล็อตครับ
ฮะ
สล็อตอะไรเนี่ย
คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยอัน
รถมันติดแก๊งไม่ใช่เหรอติดไหม
ใช่
ติดครับติดมันต้อง
ขายมันต้องขายสล็อตไอ้ควายเขาก็
ไม่ไม่
พูดถูกแล้ว
ไม่รถรถมันขายได้พี่มันแต่มันต้องขายสองคัน
ขายสองอ่ะพี่ต้องขาย
เออมันต้องขายสองคัน
หมายหมายความว่าก็คือยกไปทั้งทั้ง
ใช่ใช่ขายขายคันเดียวไม่ได้ต้องต้องต้องขายสอง
ธุรกิจ
เฮ้ยแต่ผมว่า อีโว KyoSuay น่าจะเฟี้ยวอยู่รถสี่อ่ะ
เออกูกูชอบรถ เอ เอ็ม ดี
แต่ อี โว เขาขายให้เราได้นะพี่เนาะ
เออขายไหมครับ อี โว
ขายไหม ก็สนใจ
สองหนึ่งเหรอหมายถึงแรกสองหนึ่งเหรอ
โอ้โห
สองหนึ่งคืออะไรครับ
ก็สลับสล็อตกันเนี่ยครับ
ฮะ
ถ้าเขาจะเอา อี โว มาให้เราแล้วเราเอาสองคันเราให้เขาอะนั่นเลยพี่
เฮ้ยคุ้มอยู่นะ
มันก็เหมือนกันว่าครับของคุณนั่งสองสองคันก็เป็นนั่งสี่ผมหนึ่ง
เออว่ะเออเออเอ้ยสองเบาะกับสองเบาะเป็นสี่พอเขาทั้งสี่มันก็เท่ากันปะวะ
เอ้ยเราเราเราคุ้มกว่าเพราะว่าเราเติมน้ำมันคันเดียวเขาเติมสองคัน
ใช่
อ๋อมันมีรถไฟฟ้าด้วยเหรอ
ไม่ใช่เขาก็เขาให้เราคันหนึ่งใช่ไหมรถเสียเราเติมน้ำมันทีเดียวเขาเติมทั้งสองทีนะสองคัน
ค่าน้ำมันถูกลงอ่ะ
เราจะประหยัดน้ำมันเท่าหนึ่ง
ระยะยาวพี่
น้ำมันแพงด้วย
ต้องเติมนะ
น้ำมันแพงทำไมอ่ะ
ผมใส่เครื่องไฟฟ้ามา
มันบอกเติมแก๊สนี่ลั่นเลยนะ เอ็ม ที นี่แกงเอา เอ็ม ที
อีโวรถไฟฟ้าไอ้เหี้ยเขาไม่เอาแล้วเสีย
ไมตี้ไมตี้วอริโอ
ไม่รู้พี่ผมมั่วนะอันนี้ผมมั่ว
เอ้า
ผมไม่รู้เหมือนกัน
นั่นน่ะพวกแบบข้างอีโวอ่ะข้างแบบรถรถญี่ปุ่นอ่ะแล้วได้ยินว่าเป็นรถไฟฟ้า
คือสวยนะรถนี่หาเล่นแล้วครับเนี่ย
เหมือนบอสบอกจะเล่นอยู่ครับ
โอ้มีมีเล็งๆไว้บ้างไหมครับ
เขาบอกเคยไปที่ไปคุยมาที่แลนด์น้ำเงิน
อ่าแล้วน้ำเงินเสียไม่ได้เหรอครับ
ยังไม่ได้อยู่แลนด์น้ำเงินเหรอครับ
ใช่ครับใช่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 
เจ๊ก้อย
น่าจะอีกแก๊งมั้งครับ
แก๊งไหนวะไอ้เบต้า
อืม
เอาซ้อมแล้วเปล่า
เออโนซอฟมันชอบมายืนนะรู้สึกเห็นโนซอฟชอบมายืนแลนด์น้ำเงิน
ใช่ มามาทั้งแก๊งด้วยตอนนั้นอ่ะ
เออโนซอฟเหรอครับ
ใช่ใช่เป็น
โนโนซอฟปล่อยให้ให้ให้พี่รีซอร์ดีกว่า
ไม่ต้องผมไม่ต้องเรียกผมพี่ก็ได้ครับไม่ต้องเรียกผมพี่ก็ได้ครับ
เขาโนซอฟแต่เราอะโนซ้อม
ใช่
มันส่งเขาย้ายย้าย
โอ้เด็ก KyoSuay ผมเห็นนี่ก็ตึงอยู่เล่นเฮกเตอร์
ไม่ครับไม่ไม่ผมไม่ได้ตึงครับ
ครับหมายถึง KyoSuay หมายถึงทุกคนนะครับ KyoSuay
นั่นแหละครับหมายถึงเพราะผมไม่ได้ตึงเขาน่าจะ
เอ้ย
คือเขาอ่อนว่างั้นเถอะ
โอ้ย
ผมไม่ได้พูดนะ
ก็ก็มันมันก็น่าจะไปเวนี้ได้ทางเดียวหรือเปล่าครับ
กูได้กินน้ำเลย
ต้องอย่าลืมลงชุดให้กูนะ
ชุดนี้เหรอพี่
ใช่
เดี๋ยวไปทำมาให้เดี๋ยวไปทำมาให้
เขาให้ตีป่ะชุดนี้
พี่จะบ้าเหรอพี่
เอามันตีไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จริงๆเขาน่าให้ใส่ชุดนอกตีได้เราอยากใส่ฮู้ดใส่อะไร
ก็มึงลงชุดนี่มันชุดแก๊งไงเนี่ย
มันต้องใส่สูทพี่ต้องใส่สูท
เบต้ามึงรับของยังอ่ะ
รับแล้วพี่รับแล้ว
อันนี้พี่ต้าเหรอ
มึงรับกันแตก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กันแตก
เออวันรับกันแตก
ลินไม่มาเหรอลินลินมาไหมลินอ่ะ
ต่อยอยู่ครับ
อ๋อต่อยอยู่เหรอ
ใช่ครับใช่อ๋อไม่ใช่ครับ
กันแตกเท่าไหร่
ไม่มาครับ
เอ้า
พี่สอง
เข้าใจพี่ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อดทนไว้ฮึบฮึบเก็บไว้ในใจเดียวเป็นไรพี่
เศร้า
ทำไมอ่ะ
ต่อยอยู่แต่ไม่ได้มา
อ๋อเขานำแฝงมาครับไม่ใช่
อ๋อไม่ไม่ใช่ลีนไม่ใช่ลีน
อ๋อโอเคโอเค
ก็ถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกของเขาอะถูกของเขาอะ
น้องชายน้องชาย
หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเลยว่ะ
ใครสักคนนี้แม่งนาน
เราไปแก๊งแก๊งนั้นเขาปั้นเฟสหรือเปล่าวะผมเห็นเขาย่อพี่
มันยังมันยังฝังหูอยู่
ไอ้ผมสีเขียวแก๊งเราชื่ออะไรอะสอ
โจพี่โจ
อ๋อไอ้โจ
ใช่ไอ้โจกอะโจกอะพี่เลนอะเคยเคยมาซ้อมกับไอ้ที่หน้าอยู่พี่
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ ผมสีฟ้าฟ้าใช่ไหม กะหล่ำมีไหมกะหล่ำ
กะหล่ำมีมีหมายถึงมีมีไหนพี่
ในแก๊งอ่ะ
แก๊งเราเหรอ
เออ
อยู่แก๊งผม
มีมีมีไม่ไม่ใช่ครับคนละกะหล่ำครับ
อ๋อ
เออผักกาดมีไหม
ผักกาดยังไม่มีพี่น่าจะยังไม่มา ผักบุ้งไม่แน่อันนี้
เสียทุกจุด
เปลี่ยนชื่อแก๊งไหม
ทำไมอ่ะ
พืชผักสวนครัว
พืชผักสวนครัว Family เหรอ
เออแล้วมึงจะเป็นมึงจะชื่ออะไรดี
อืมถั่วฝักยาวแล้วกันพี่
ให้ทายว่ากูชื่ออะไร
ผักขม ขม
นี่ดูดูที่ดูที่เอวดูที่ขาดูที่ขา
แครอท
เออ
เย้
ไม่ได้ว่ะมันไปซ้ำไก่ตำรวจดำ
มันซ้ำนะ
เออไปซ้ำไอ้ตำรวจดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียร้อนเสียร้อนก็ฉีกฉีกฉีก
วันนี้พี่เปิดโตไหมครับ
เปิดครับเปิดเปิดเปิด
เฮ้ย
แทงได้เลยใช่ไหม
ยังไม่มีตังค์ครับไม่มีตังค์รอก่อนรอก่อน
จะจะแทงเลยไหมครับ
ไม่มีตังค์ แต่อยากเปิดเตี๋ยวมากกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเมื่อกี้ชมมาอย่างดีด้วย
แต่หลังๆแม่งเจ๊งคนแม่งเก่ง ก็เลยเลิก
แล้วก็ชมมาด้วย รถรีบมาเถอะวะ
เลทมาข้อเลทมาสามสิบนาทีนาทีละล้านนะพี่
เฮีย ไม่ไหวเลยสัตว์ เฮ้ยเอา
เฮ้ย
โทษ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 
นี่โดนแทงเสียงเสียงมันแทงโดนแทงฮาดีว่ะ
ใช่ใช่ มันมันต้อง
อีกนิดนึงจะอีกนิดนึงจะไปเออละเออ
ต้องนิดนึงต้องนิดนึง
มึงร้องว่าอะไรแล้วเอาใหม่ดิ
เกือบเออ
มึงเอาใหม่ดิ
เออ
ไม่
ไม่มึงไม่ขี้ขวาอะไร
มึงมึงไม่ปล่อยไปขี้ขวาก่อนไรสัตว์
โอ้ยพี่พี่โอ้ยพี่ดีพี่จุ๊บมาดิ จุ๊บมาดิ
ดูคนที่รอดิ ดูทรงหน้าแข่งจบว่ะผมว่า
สิ่งเรามึงฮาดีว่ะเวต้า นี่ไอเวต้าพี่ต้องพี่ต้องเจอร่างมันเนี่ยร่างอีกร่างหนึ่งอะร่างร่างหมอปู่พี่
คืออะไรวะ
เออมันจะมีอีกร่างหนึ่งของมันในเวต้าเนี่ย
เฮ้ยพี่สอ
ว่าไงเจ
ต่อยตกรอบยังวะ
รอเฮียอะไรอะน้อง
ตกรอบเหรอโอ้ข่วย
ไม่รู้ว่าเห็นเขาบอกตกไปแล้ว
กลับมาไม่ทันว่ะข่วย อ่า